สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม ก็วันนี้ครับผมตามคำขอเลยนะฮะสำหรับคนที่ร้องขอมาเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้เอวเล็กนะครับผมจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าคือการทำพยายามทำให้เอวเล็กเนี่ยก็คือการที่แบบเล่น side bend ใช่ไหมก็คือแบบเหมือนจับดัมเบลหรือว่าจับแผ่น plate แล้วก็เอียงปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผมเอียงไปเอียงมาเอียงไปแล้วสองเดือนสามเดือนปีหนึ่งที่ทำไมเอวมันไม่เล็กเลยในทางตรงกันข้ามคือเอวมันหนาตัวขึ้นเรื่อยๆต้องบอกก่อนว่าการทำ side bend เนี่ยนะครับผมมันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเอว oblique ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อตรงบริเวณเอวของเราเนี่ยนะครับผมตรงข้างๆซิกแพคของเราเนี่ยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบการฝึกเพื่อให้เอวเล็กเนี่ยครับผมเราจะต้องโฟกัสไปที่การฝึกแกนกลางลำตัวนะครับผมก็คือมันจะเป็นกล้ามเนื้อมัดที่ช้อนอยู่ใต้ซิกแพคเราอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเอวเล็กครับผมคุณจะต้องฝึกให้แกนกลางลำตัวคุณมันมีความ tight มีความแน่นมีความกระชับเข้าไปนะครับผมมันจะทำให้เอวของคุณดูเล็กลงนะฮะโดยเฉพาะสาวๆแล้วเนี่ยคือใครที่สนใจในเรื่องของการที่จะทำให้เอวเล็กลงนะครับผมไอ้พวกกลุ่มการฝึก side bend อะไรพวกนี้ไม่ได้ตอบโจทย์แต่การฝึกพวกกลุ่มกล้ามเนื้อที่เป็นแกนกลางลำตัวหรือ core muscle พวกนี้นะผมจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะมีเอวที่กระชับและเล็กได้แต่ต้องบอกก่อนอย่างนี้แต่ละคนนะมีสรีระที่ไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีขนาดของช่วงเอวที่หนาตัวอยู่แล้วนะครับผมอันนี้คืออาจจะช่วยไม่ได้นะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับผมไม่ว่าคุณจะมีกรรมพันธุ์ใดก็ตามครับผมเอวหนาเอวบางนะครับผมช่วยทำให้คุณสามารถมีเอวที่เล็กลงได้อ่ะอันนี้บอกก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการฝึกเป็นยังไงซึ่งวันนี้ผมจะฝึกทั้งหมดสามท่าด้วยกันซึ่งแต่ละท่านั้นเนี่ยคุณสามารถทำได้ทั้งที่บ้านและก็ที่ยิมนะครับผมมันโคตร effective เลยนะเพราะว่าผมใช้มาน่ะนานมากแล้วแล้วก็นักเรียนของผมเนี่ยก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีจากการฝึกในกลุ่มการฝึกประเภทนี้นะครับเอาท่าแรกก่อนเลยนะครับก็คือท่านี้ครับเดี๋ยวผมสาธิตก่อนนะนะครับ ผมเชื่อว่าที่บ้านของทุกคนที่ดูช่อง Six Pack Project ตอนนี้นะครับจะมีดัมเบลอยู่ไม่ว่าจะเป็นดัมเบลอันเล็กอันใหญ่นะผมน้ำหนักกี่กิโลก็ได้คุณลองไปหามาที่น้ำหนักที่พอดีพอดีครับสำหรับผมแล้วเนี่ยน้ำหนักที่พอดีสำหรับผมคือ เจ็ดจุดห้า กิโลอ่าน้ำหนักเนี่ยกำลังดีเลยนะครับแล้วก็วิธีการครับผมเราจะฝึกท่า Russian Twist กันนะครับซึ่งการฝึกท่า Russian Twist เนี่ยครับวิธีการก็คืออย่างนี้ฮะ นั่งลงนะครับผมอ่า ให้นั่งลงชันเข่าลักษณะนี้นะครับผมเอนตัวลงไปนะครับผมโดยขณะที่คุณเอนตัวเนี่ยงอหลังไว้นะครับถ้าคุณยังรู้สึกว่าแกนกลางของคุณหรือหน้าท้องของคุณยังไม่แข็งแรงนะครับผมให้เท้าเนี่ยวางบนพื้นไว้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ challenge มากขึ้นต้องการที่จะแบบให้ระบบการฝึกของคุณเนี่ยสำหรับท่านี้มันหนักมากขึ้นให้ยกให้ยกเท้าลอยขึ้นไปเลย อ่าแรงต้านก็จะเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับผม ให้คุณจับอุปกรณ์ของคุณอะดัมเบลพวกนี้นะครับผม อ่าเอาไว้จะตั้งแบบนี้ หรือตั้งแบบนี้ก็ได้ได้หมดครับผมเสร็จแล้วเอียงตัวนะครับผมสลับปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ไปกลับนะครับผมนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผมไปกลับนับเป็นหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดสิบห้าครั้งแต่ใครที่ไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ ยังไม่ต้องน้อยใจนะครับคุณสามารถทำตัวเปล่าๆได้คือทำท่านี้ครับผมเอียงนะครับเอนตัว นิ้วมือนะผมแตะพื้นไปเลย ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ท่านี้ก็เหนื่อยเหมือนกันอันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะนะครับผมจำนวนครั้งที่เราจะทำคือสิบห้าครั้งครับผมโดยการฝึกท่า Russian Twist เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของคุณนะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณ oblique เนี่ยมันกระชับตัวขึ้นแต่มันจะไม่หนาตัวขึ้นไงมันจะกระชับตัวขึ้นนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับผมมาในท่าที่สองครับก็คือเราจะย้ำไปที่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวซ้ำไปอีกนะครับก็คือการเล่นท่า plank oblique นะครับเราจะลงไปในท่า low plank ลักษณะนี้ครับเอามือวางบนพื้นนะครับแต่ไม่ชัวร์ว่าคุณต้องเป็นคนที่ plank เป็นอยู่แล้วนะนะครับเหยียดตัวออกนะครับผม ล็อกสะบักไว้นะครับเกร็งก้นไว้นะครับผมแกนกลางลำตัวเนี่ยอยู่ขนานพื้นนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับผมจังหวะบีบขึ้นมานะครับผมหัวเข่าเจอข้อศอกนะครับหายใจออก นะครับซ้ายขวานะเป็นหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดสิบห้าครั้ง อ่าจะเป็นทรงนี้นะครับก็เล่นจริงคือทำทำทั้งหมดเนี่ยสิบห้าครั้งนะครับผมซึ่งเราจะเล่นต่อท่ากันนะที่สองท่าแล้วนะนะครับมาในท่าที่สามครับผมก็คือจะเป็นการเก็บกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องของเรานะครับเราจะเล่นท่านี้ครับผมเขาเรียกว่า starfish นะฮะวิธีการคือเราจะนอนลงครับผม แหมสาธิตสองท่านี่เหงื่อเหงื่อซึมแล้ว <laughs> นะครับนอนลงนะครับกางขาออกนะครับผม กางแขนทำตัวเป็นปลาดาวนะฮะ เสร็จแล้วนะครับให้คุณงอขานะครับผมพร้อมกับชูมือขึ้นนะครับแล้วขึ้นมากอดเข่าตัวเองปุ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลักษณะนี้ครับผมจังหวะเตรียมหายใจเข้าขึ้นหายใจออก นะครับ แบบนี้นะครับผม จำนวนคือสิบห้าครั้งครับถ้าเกิดคุณเป็นระดับที่มีความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้ทำสิบห้าครั้งแต่ถ้าเกิดใครเป็นมือกลางอาจจะแบบเหมือนเฮ้ยสิบห้าจะเยอะไปหรือสิบสองครั้งได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่อาจจะจำนวนครั้งคือสิบ สิบ สิบก็ได้นะผมสามท่าแต่เราจะรันสามท่าติดกันเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรแกรมการฝึกให้เอวเล็กเนี่ยนะครับผมมันทำอย่างไรรับรองว่าเอวเล็กแน่นอนครับผมพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วทำตามโค้ชปูได้เลยนะมาลุยครับ Russian Twist สิบห้าทีครับผม อ๋อสิบห้าต่อด้วย plank oblique นะครับ โอเค ครบสิบห้าต่อด้วย starfish ครับสิบห้าที ตอนนี้ท้องเริ่ม burn แล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ ฮ่าสามท่านี้ครับผม รวมกันนะท่าละสิบห้าครั้งนับเป็นหนึ่งเซตนะครับเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด สามเซตด้วยกันนะครับผมโดยเราพักระหว่างเซตเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบวินาทีแล้วเราจะกลับมาทำใหม่นะครับผม โอเคครับก็ที่เพิ่งฝึกไปเนี่ยนะครับผมก็คือเป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อของคุณนะครับแกนกลางลำตัวของคุณมันกระชับตัวขึ้นเพื่อให้เอวของคุณเล็กลงนะครับผมก็ลองเอาไปทำดูที่บ้านเนาะแล้วก็คุณสามารถทำได้ที่ยิมด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้หรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ